สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตยอดผู้เข้าชมเพลงน้ำตาอิหล่าน้อยณตอนนี้นะครับว่ามียอดผู้เข้าชมทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับหลังจากผ่านไปแล้ว ยี่สิบห้า ชั่วโมงณตอนนี้นะครับมีผู้เข้าชมทั้งหมด หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ครั้งแล้วนะครับและยังคงติดหนึ่งมาแรงอยู่ณตอนนี้นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับและท่านผู้ชมทุกๆท่านยังมีเวลาเหลืออีก ยี่สิบ กว่าชั่วโมงนะครับถึงจะเปลี่ยนจากหนึ่งวันเป็นสองวันนะครับขออีกคนละแชร์และช่วยกันเข้าไปชมอีกสักคนละครั้งสองครั้งนะครับยังมีโอกาสที่จะถึงสองล้านผู้เข้าชมยังมีเวลาอยู่นะครับช่วยกันนะครับสำหรับคนที่รักน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงไปช่วยกันนะครับให้น้องสมหวังดังตั้งใจด้วยนะครับน้ำตาอิหล่าน้อยพ่อแต่งลูกร้องสำหรับคลิปนี้ผมมาส่งข่าวสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ